สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับการเสริม spacer รองล้อกันครับ ซึ่งมีเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะมากๆว่ามันคืออะไร ใส่แล้วดีไหม ควรใส่ยังไงดี วันนี้ผมจะพยายามรวบรวมข้อมูล เพื่อให้เพื่อนๆที่เป็นสาวกสายย่อ ชอบทำให้รถเตี้ยๆ ตีโป่งกว้างๆ และต้องการล้อออฟเซ็ตลึกๆ แต่บางครั้งล้อลึกๆนั้นหายากเหลือเกิน และราคาของมันก็สูงจนสู้ไม่ไหวอีกด้วยทำให้ตัวเลือกการเสริม spacer กลายเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เพื่อนๆหลายคน เลือกที่จะทำให้ช่วงล่างดูเต็ม มี fitment ที่ลงตัวมากขึ้นนั่นเองครับ นอกจากคำถามที่ผมกล่าวไปในข้างต้น ก็มักจะมีอีกคำถามที่พบบ่อยๆมากคือ spacer กับอะแดปเตอร์ควรใช้แบบไหน ก่อนอื่นต้องอธิบายกันก่อนว่าอะแดปเตอร์นั้นมันก็เป็นชนิดหนึ่งของ spacer เช่นกัน เราจะมาพูดถึงมันอีกครั้งในช่วงท้ายๆนะครับ อย่างที่บอกไปว่าสาระสำคัญของ spacer ก็เพื่อเพิ่มระยะของฐานล้อด้านข้าง และแน่นอนครับ ช่วงล่างของรถที่ถูกออกแบบมาให้รองรับกับระยะล้อตามที่โรงงานกำหนด การที่ไปเพิ่มเติมแต่ง ก็อาจจะมีผลอยู่แล้วไม่มากก็น้อย ซึ่งหากให้แนะนำขนาดของ spacer ที่เหมาะสมนั้น ก็ควรจะอยู่ไม่เกิน ห้าถึงแปด มิลลิเมตร ซึ่งหากเกินกว่านั้น ข้อเสียก็จะผุดขึ้นมา อันแรกเลยก็คือ ประสิทธิภาพในการรองรับแรงสั่นสะเทือน อาจทำได้ไม่ดีเหมือน standard และหากเสริมที่ขนาดที่มากกว่า ยี่สิบ มิลลิเมตร อันนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องประสิทธิภาพในการรองรับน้ำหนักที่เปลี่ยนไป ทำให้ช่วงล่างโดยเฉพาะดุมล้อต้องรับภาระมากขึ้น และปัญหาต่อมาก็คือ ความยาวของน็อตล้อที่เหลือน้อยเกินไป ทำให้ขันน็อตได้น้อยกว่าเดิม ซึ่งอาจเกิดผลเสียใหญ่หลวงตามมาภายหลัง แต่ด้วยข้อเสียที่กล่าวไป ทำให้เพื่อนๆต้องกลับมาหาจุดประสงค์ของเพื่อนๆก่อนว่า ต้องการความยาวขนาดไหน แล้วจัดการเลือก spacer ที่เหมาะสม ซึ่ง spacer จะมีสามแบบหลักๆ ที่ให้เพื่อนๆได้เลือกใช้ตามต้องการครับ หนึ่ง แผ่น spacer หรือ spacer plate แบบนี้จะมีให้เห็นกันทั่วไปตามท้องตลาด หรือตามร้านประดับยนต์ ซึ่งส่วนใหญ่จะผลิตมาจากอลูมิเนียมอลลอย ขึ้นรูปเพื่อให้รองรับดุมล้อของรถทุกรุ่น ซึ่งขนาดนั้นจะไล่ขึ้นไปจาก สาม มิลลิเมตร ไปจนถึง สิบ มิลลิเมตร การติดตั้งของแผ่น spacer แบบนี้สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่รองในดุมล้อก่อนที่จะใส่ล้อเท่านั้นเองครับ แผ่น spacer แบบมีปลอกกันสะเทือน spacer แบบนี้จะพบเห็นได้ค่อนข้างยาก เนื่องจากขนาดของมันจะไม่ใช่ขนาดที่ใช้กันโดยทั่วไป ส่วนใหญ่จะพบที่ ยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งจำเป็นต้องสั่งทำ อย่างที่กล่าวว่าหากเสริมออกมามากกว่า แปด มิลลิเมตร อาจส่งผลกระทบต่อระบบการสะเทือน ทำให้จำเป็นต้องมี hub cone ที่ตรงกลาง เพื่อลดแรงสั่นสะเทือนนั่นเองครับ อะแดปเตอร์ มาถึงพระเอกของเราที่เพื่อนๆหลายๆคนเลือกที่จะใส่เจ้าตัวนี้ เพราะโดย option ของมันที่สามารถแปลงรู พี ซี ดี ได้ด้วย นอกจากนี้มันยังลดข้อเสียของการเสริม spacer ที่อาจมีปัญหาเรื่องความยาวของน็อตล้อ แต่พอเปลี่ยนมาใช้อะแดปเตอร์ที่ตัวอะแดปเตอร์ก็จะมีน็อตล้ออีกชุด ทำให้หมดปัญหาในเรื่องของความยาวครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ